สวัสดีพี่น้องเช้านี้ตื่นเช้าขึ้นมากัน เสียงสนั่นหวั่นไหว เสียงเครื่องสนั่นหวั่นไหว เปิดไฟเปิดเตา อันนี้จะเป็นเอ็นเนื้อนะคะ เอ็นเนื้อน่องลาย ใส่ข่าลงไปนะคะ วันนี้เราจะทำเอ็นเนื้อตุ๋นน้ำตก ซึ่งจะเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละนะจ๊ะ ใส่เอ็นเนื้อเข้าไปแล้ว เราก็จะใส่เต้าเจี้ยว สูตรไผก็สูตรไผซอสหอย โอเค ซอสปรุงรส ซอสปรุงรสฝาเขียวนะจ๊ะ แล้วก็กาแฟ สิ่งที่เราขาดไม่ได้คือกาแฟ เพราะสูตรน้ำก๋วยเตี๋ยวของพ่อฉันต้องใส่กาแฟ รอให้กระทะร้อน โอ้รอให้หม้อฮ้อน เกลือนะคะ เกลืออะไรก็ได้แต่แม่น้อยใส่เกลือหิมาลายา รสดี รสดี แล้วก็ผงนัว ผงนัวใส่น้อยใส่หลายขึ้นอยู่ที่เจ้าจะกินนะ สูตรน้ำก๋วยเตี๋ยวของค่อย จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไป แทนน้ำตาลทรายแทนน้ำตาลกรวด เพราะว่ารสชาติมันจะแซ่บจะนุ่มนวลกว่า เพราะแม่น้อยเคยใส่ไปหลายสูตรแล้วเนาะ นี่จ้า ใส่ลงไปหน่อยนึง เรียบร้อยหม้อเราก็เดือดแล้วนะคะใส่ไปจ้ะให้มันหอมก่อน รอ รอให้มันเดือดๆสักครู่ แม่น้อยเคยตุ๋นหลายสูตรแล้วเนาะ แล้วก็เคยเฮ็ดแบบต้มน้ำแล้วเอาเนื้อลงไปใส่นะคะ แม่น้อยรู้สึกว่าเวลาเฮากินแล้วเนื้อสัมผัสมันช่างแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ถ้าเรารวนเนื้ออย่างนี้ก่อนเนื้อมันจะเด้งค่ะ มันจะหนุบๆ ถ้าเฮาต้มน้ำซุปให้มันเดือดแล้ว เราเติม เราค่อยใส่เนื้อลงไปนะ เนื้อมันจะเปื่อยแบบ เนื้อสัมผัส ความแซ่บมันต่างกันเนาะ จากนั้นก็เติมน้ำลงไปเลยจ้ะ เติมน้ำลงไป น้ำเยอะไม่ใช่ปัญหา เนื้อหมดเราเติมเนื้อได้ เราเติมเป็นลูกชงลูกชิ้นได้ เราจะเอาความนัวของน้ำซุปนำนะคะ จากนั้น เราก็จะปล่อยให้มันร้อนและเดือดและเปื่อยนะจ๊ะ เดือดแบบจึ้งๆเลยจ้ะ เนี่ย พอดีแม่น้อยมีเนื้อตุ๋นเหลืออยู่ในช่องฟรีซ เอามาใส่ร่วมกันค่ะ เราจะตุ๋นให้มันได้รสชาติเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมน้ำก่อนว่าอร่อยหรือยัง สีน้ำงามแฮงพี่น้องเอ้ย งามอย่างเดียวไม่ได้นะ มันต้องอร่อย เป๊ะ เป๊ะ เดี๋ยวตุ๋นให้ได้ บ่เติมหยัง อันเครื่องปรุงบ่เติมเพิ่มแล้วนะคะ อร่อยแบบ ถ้าใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่เส้นใส่ผักลงไป ใส่น้ำส้มใส่พริกป่นคือจบไปเลย เพราะว่าในนี้มันจะมีความนัวและมีความกลมกล่อมหวานนิดๆของน้ำตาลปี๊บ พี่น้องลองใส่สูตรนี้ลองเบิ่ง มันสิหวานแซ่บ หวานละมุนลิ้นพร้อมนะจ๊ะ เดี๋ยวรอเดือดมากๆ ให้มันเปื่อยๆ แล้วเราจะมาดูว่า น้ำตกเราจะเป็นยังไง นี่คือเลือดนะคะ ที่มีขายในห้างฝรั่งนะจ๊ะ แม่น้อยออกมาให้ละลาย เพื่อจะทำน้ำตก ดังนั้นมันยังเป็นก้อนเป็นหยังแน่ แม่น้อยก็ต้องกรองนะคะ กรองมันก่อน ถ้าใส่ลงไปแบบนั้นมันก็จะเป็นก้อนเลย ถามว่าได้ไหม ก็ได้นั่นแหละ ไม่ผิด อ่ะ เราก็สิกรอง โอเค เราก็จะได้แล้วเนาะ น้ำ เดี๋ยวแม่สิล้างกระป๋องเลยจักหน่อย จะได้ความเข้มข้น ถือว่าโอเค ทีนี้เราก็รอใส่ในน้ำซุปเรานะคะ เดือดตุ๊บตุ๊บปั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 ๊บตุ๊บตุ๊บ น้ำตก น้ำตก นี่ไง กะทินะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยจ้า รู้สึกว่าหม้อเรามันจะเล็กนะทีนี้นะ เปิดกะทิ ให้มันกว้างกว่านี้สิ นี่เปิดตอนกะทิมันจะได้ลงนะคะ เห็นที่แม่น้อยต้องเปลี่ยนหม้อก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้อง ไม่เปลี่ยนไม่ไหวนะจ๊ะ ล้างของกะทิก่อน เสียดายกะทิ ความแซ่บมันกว่าอยู่นี่แหละ เพราะกะทิมันเย็นเด้ เห็นบ่ เรียบร้อย รอให้เดือดเดือด เราก็จะโครนโครน คนให้กะทิมันละลายก่อนนะคะ จากนั้นเราก็รอให้เดือด เรายังไม่ได้ใส่เลือดนะคะ สักครู่ เดือดป๊อกป๊อก เดือดแป๊กแป๊กแล้วนะจ๊ะ พอเราใส่กะทิไปแล้ว สีมันก็จะขาวขึ้นใช่ไหม ไม่ต้องกลัวค่ะ ซีอิ๊วดำลงไปค่ะ เก็บสีเราคืนมา น้ำมันก็จะเจ้มจน น่าเจี๊ยะ น่าเจี๊ยะ นี่ค่ะ พี่น้องอยากได้ข้นเท่าใดก็เอาเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดข้นตามที่พี่น้องชอบ เราไปกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกของเขา ตกของเขาจะดำ ดำน้อยดำมาก แล้วแต่ แต่ตกของเรา เราก็กำหนดเอาเองสิจ๊ะ เนาะ รออีกสักครู่ให้เนื้อมันแบบโอเคกว่านี้นิดนึง แล้วเราก็จะใส่เลือดนะจ๊ะ ถ้าคิดว่าใส่ลงไปแล้วย่านมันจืด เติมหลายอย่าง ซิมค่ะ โน ความอร่อยยังอยู่ ไม่สงสนอะไรเลย รอใส่เลือดก็ปิดหม้อได้แล้วนะคะ เอาละ พร้อมปิดไฟค่ะ ปิดไฟแล้วนะคะ ใส่เลือดลงไปเลยจ้า ค่ะ เรียบร้อย จากนั้นเราก็ขยับออกมา ตักใส่กล่องแบ่งไว้กินหลายๆ รอบนะ จะตักให้ดูนะคะ นั่น เราก็จะได้สี่รอบ เติมลูกชิ้นเข้าไป เราใช้ไรแล้วจ้า เราก็สิตักใส่ ถ้าเฮาไปกินอยู่ร้านนะคะ ถ้วยหนึ่งเกือบ 200 โครนนะจ๊ะ อาจจะไม่ได้เนื้อเยอะเท่านี้ ลูกชิ้นเราก็จะอาจจะไม่ได้เยอะ อันนี้เราทำกินเอง เดี๋ยวเราก็ใส่ลูกชิ้นเราไปเข้าไปแบบจุๆ เพราะลูกชิ้นเรามีอยู่ในช่องฟรีซ วิธีกินเฮ็ดจั่งใด วิธีกินมันมาสิยากนะพี่น้อง ลวกเส้นเสร็จใส่ถ้วย เอาตัวนี้มาต้มอุ่นนะคะ ต้มอุ่นก่อน คุณก็จะได้ นี่เห็นไหม น่ากินไหมอ่ะ น่ากินไหม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตก แบบอร่อยอร่อยเข้มข้น ช่วงนี้สิเป็นหน้าหนาว หิมะสิมาแล้วนะคะ เราก็ต้องเตรียมทำเก็บไว้ใส่ตู้เย็นไว้ ถ้าใครมีช่องฟรีซก็ใส่ช่องฟรีซ เวลาสิกินก็ออกมาต้ม เวลาเฮาต้ม เฮาเติมน้ำใส่ในหม้อหน่อยนึงก่อนนะคะ จั่งเทตัวนี้ลงนะคะ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อย อันนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ น้ำซุปเฮาต้องเติมเขาอยู่แล้ว แต่เพื่อความสวยงามให้พี่น้องเบิ่งก่อน แม่น้อยก็เลยใส่ซ้ำนั่น จากนี้เฮาก็จะเติมค่ะ บัดนี้ เติมน้ำซุปเราเข้าไป ให้มันเพียงพอ เพราะเรากินก๋วยเตี๋ยวมันต้องฉ่ำๆ อยู่แล้ว โอ้ย ทั้งข้นทั้งนัวพี่น้องเอ้ย แล้วเดี๋ยวจะมากินให้ดูนะ ส่วนวันนี้ขอทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเก็บก่อน เพราะว่าวันนี้มีเมนูอื่นอีกมากมายที่จะกินเนาะ นี่จ้ะ ถ้าเราเหลือเราก็เก็บน้ำซุปเราไว้นะคะ เก็บน้ำซุปไว้ ถ้าใส่ลูกชิ้นซื่อๆ ก็ได้ แต่แม่น้อยบ่เหลือดอก แม่น้อยก็สิใส่ลงไปเบิดแหละ เพราะว่าแม่น้อยกะแล้วว่าสิได้สี่กล่อง มันก็ได้สี่กล่อง เฮ็ดกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมันต้องน้ำจวดๆ ข้นๆ จั่งซี้ค่ะ พี่น้องเบิ่งความข้นของมันเด้อนี่ เห็นบ่ ข้นอีหลี นี่เฮาก็ได้แล้วค่ะ เรียบร้อย เสร็จแล้ว ไปแล้วจ้า รักนะ จุ๊บๆ บ๊ายบายจ้า